สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านคะ เช็คสิทธิ์ด่วนสปก.แจ้งยืนยันสิทธิ์เปลี่ยนสปก.4-01 เป็นโฉนดที่ดิน ความคืบหน้าล่าสุด นายวินโรจน์ ทรัพย์ส่งสุข เลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือสปก.สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่า สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม เปิดให้เกษตรกร ยื่นความประสงค์ขอออกโฉนดเพื่อเกษตรกรรม โดยเปลี่ยนสปก.4-01 เป็นโฉนดทั่วประเทศ ณ ที่ตั้งสปก.จังหวัด หน่วยบริการเคลื่อนที่ของสปก.จังหวัด และระบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ www.alro.go.th โดยเกษตรกรที่จะประสงค์ยื่นให้ออกโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรม สามารถยื่นเรื่องได้เลย แต่เงื่อนไข จะต้องอยู่ในหลักเกณฑ์ที่ได้รับอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ไม่น้อยกว่า 5 ปี หรืออย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้ 1. วันที่คณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัด มีมติอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ นับต่อเนื่องจากคนที่ได้รับอนุญาตครั้งแรก 2. วันที่ปฏิรูปที่ดินจังหวัด มีมติอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ นับต่อเนื่องจากคนที่ได้รับอนุญาตครั้งแรก โดยการนับระยะเวลา 5 ปี สามารถตรวจสอบได้จากหลายช่องทาง อาทิเช่น รายชื่อที่ประกาศ ณ ที่ทำการผู้ปกครองท้องถิ่น วันที่ลงในสปก.4-01 ฉบับแรก ก่อนแบ่งแยก หรือสอบถามได้ที่สปก.จังหวัด นายวินโรจน์ยังกล่าวต่ออีกว่า เป็นภาคสมัครใจ ไม่ได้บังคับ หลังจากนั้นจะเก็บไว้ในฐานข้อมูล จากนั้นก็จะมีการสอบถามว่า เป็นข้อมูลการถืออนุญาตที่ได้รับอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ได้ในข้อ 1 หรือข้อ 2 และผู้ถูกครองถูกต้องหรือไม่ จำเป็นที่จะต้องมีการตรวจสอบอีกรอบ โดยกระบวนการต่างๆฟรี เกษตรกรไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สำหรับเอกสารที่ต้องเตรียมมีดังนี้ค่ะ 1. สปก.4-01 ฉบับผู้ถือ หรือสำเนาสัญญาเงินกู้ธกส.หรือกรณีกู้เงินธกส.นะคะ 2. บัตรประจำตัวประชาชน 3. สำเนาใบสำคัญการเปลี่ยนชื่อสกุลถ้ามีนะคะ สำหรับความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น ทางช่อง JURAPORN LET'S GO จะมานำเสนอ อ่านข่าวแบ่งปัน ให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ให้ได้รับชมรับฟังกันต่อไปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม และขอขอบพระคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปข้อมูลข่าวสารดีๆ ด้วยนะคะ